สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> คำๆนะครับทุกคนมาแล้วนะครับสำหรับคลิป Q&A นะฮะฉลองครบ 10,000 ซับนะครับก่อนอื่นพี่พลต้องขอขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับที่ทำให้พี่มาถึงจุดนี้ได้แบบไม่คาดคิดจริงๆนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยฮะแล้วก็กำลังใจจากน้องๆนี่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม Q&A กันก่อนเลยนะครับเพราะตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะฮะถ้าเกิดมีติดขัดอะไรไปพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะอ่านไปทีละข้อเลยนะครับอันนี้จะไล่ตั้งแต่คำถามแรกๆไปจนถึงคำถามสุดท้ายเลยนะฮะแต่ผมจะมีตัดคำถามที่ซ้ำๆออกไปนะ คำถามที่1นะฮะมาเป็นคนแรกเลยนะเขาบอกว่าแรงบันดาลใจของพี่คืออะไรในการทำ YouTube ใช่ไหม แรงบันดาลใจของพี่ตอนที่คิดเริ่มทำ YouTube ครั้งแรกใช่ไหม พี่รู้สึกว่าพี่ชอบเล่นเกมครับ ชอบมานานมากๆแล้วแล้วก็เราจนเราทำงานจนเราโตขึ้นเราก็ยังชอบอยู่ เป็นคนที่ชอบการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจคนหนึ่งเลยแหละมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเล่นเลยมันก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจของพี่ละมั้งที่แบบ เราเล่นแล้วเราก็อยากให้คนอื่นเขาสนุกไปด้วยอ่ะเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปดูที่คนอื่นเขาเล่นเราก็สนุกไปกับเขาใช่ไหมนั่นแหละครับเป็นแรงบันดาลใจแรกเลยที่แบบในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะมาทำช่องนี้นะฮะ คำถามต่อไปนะพี่เล่นเกมแนวไหนเก่งที่สุดคะพี่เล่นเกมแนวไหนเก่งที่สุดเหรอครับพี่บอกไม่ถูกฮะเอาจริงๆนะคือพี่เล่นได้ทุกแนวครับพี่ชอบเล่นเกมทุกแนวถามว่าพี่หัวไวในการเล่นเกมไหมพี่ตอบเลยว่าพี่ ถือว่าเป็นคนที่เรียนรู้ในการเล่นเกมค่อนข้างไวนะฮะเนื่องจากว่าเราก็เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆนะจนถึงตอนโตเราก็ยังเล่นแบบต่อเนื่องมาตลอดถ้าถามว่าพี่เล่นเกมแนวไหนเก่งที่สุดพี่ตอบว่าเป็นพี่ขอตอบเป็นเล่นเกมแนวเพลงอย่างนี้แล้วกันละครับแต่เกมทุกเกมนะฮะถ้าเกิดเรายิ่งเล่นเยอะเราก็ยิ่งเก่งนะครับมันอาศัยการฝึกฝนแล้วก็อาศัยความเคยชินนะ ทำไมถึงมาทำช่องเกี่ยวกับเกม Friday Night Funkin' หรอคะตอนนั้นพี่ไถ YouTube เล่นครับแล้วก็หาเพลงฟังนั่นแหละแล้วก็มาเจอเกม Friday Night Funkin' ที่ต่างชาติเขาเล่นครับเจอช่องอะไรนะ 8 Bit Ryan เขาเล่นแล้วเอ้ยพี่ก็แบบเออเขาเล่นสนุกดีเว้ยใช้ได้พี่ก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มครับแล้วก็ตัดสินใจลองเล่นเพลงแรกของ Friday Night Funkin' เลยก็เลยเกิดเป็นการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Friday Night Funkin' ขึ้นมาฮะคำถามต่อไปนะฮะพี่เก่งภาษาอังกฤษขนาดไหนแล้วมีวิธีทำให้ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นยังไงใช่ไหมครับสำหรับพี่พี่มองว่าภาษาอังกฤษพี่เก่งในระดับกลางๆนะครับคือสื่อสารได้อ่านออกฟังรู้เรื่องคุยกับฝรั่งรู้เรื่องแต่ถ้าเกิดให้เหมือนกับพูดเป็น สำเนียงฝรั่งเลยหรือว่าเป็น native speaker เลยพี่ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะพี่เคยไปเรียนที่ต่างประเทศมาแล้วทีเนี้ยบางทีพี่แปลไม่ถูกเพราะว่ามัน พี่ยังต้องฝึกอีกเยอะครับเพราะพี่อ่ะจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะรู้นะว่ามันแปลว่าอะไรแต่มันพูดเป็นภาษาไทยไม่ถูกมันเป็นอารมณ์นั้นมากกว่ามีวิธีทำให้ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นยังไงใช่ไหมฮะใช้บ่อยๆครับใช้บ่อยๆฟังบ่อยๆมันอยู่ที่ความเคยชินเลยฮะมันอยู่ที่การใช้งานด้วยยิ่งถ้าเกิดเราไป ดูช่อง YouTube ที่เขาพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆนะฮะเราจะยิ่งซึมซับครับพี่มองว่าการเรียนรู้แบบการซึมซับแบบนี้มันทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นอาจจะง่ายกว่าไปเรียนตามพวกโรงเรียนกวดวิชาเลยนะฮะเพราะว่าการที่เราไปเรียนตามโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยบางทีบางคนเรียนอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละ2วันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถฝึกตัวเองให้ดู YouTube หรือดูช่องภาษาอังกฤษเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันมันจะซึมซับได้เร็วกว่านะฮะแล้วก็เราจะได้การใช้ภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันจริงๆด้วยนะถ้าเกิดดูจากช่องพวกนี้ครับ อ่ะต่อไปนะพี่เคยคิดบ้างไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่เคยคิดนะฮะเราก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ตกใจเหมือนกันตอนที่มันขึ้นมาวันละ1,000 ซับช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นนะแล้วก็สนุกไปกับมันนะฮะพี่ก็ดีใจตอนนั้นออกอารมณ์แบบเหมือนดีใจที่ทุกคนก็มีความสุขไปกับเรานะแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยิ่งทำให้มีแรงบันดาลใจมากๆในการทำคลิปนะฮะแล้วก็อยากจะทำคลิปอื่นๆเกมอื่นๆออกมาอีกก็มีหลายคำถามนะที่ถามพี่มาว่า จะมีการทำเกมอื่นอีกไหมมีแน่นอนนะฮะ <laughs> คำถามนี้ฮะชาติหน้าอยากเกิดเป็นอะไรอะครับถ้าเกิดเป็นในเรื่องโลกแห่งความเป็นจริงก็อยากเกิดเป็นคนอีกนะฮะพี่ว่ายังไงเป็นคนเนี่ยมันก็ดีที่สุดในการเกิดมาเป็นอะไรก็ตามละแต่ถ้าเกิดมาแนวอิเซไกก็โอเคนะครับ <laughs> อยากเกิดไปมีพลังพิเศษมากเลยเอ๊ะต่ออยากให้พี่เล่น Helltaker ฮะกำลังติดเกมนี้แนวนี้อยู่เป็น puzzle จีบสาวอินดี้ง่ายๆครับได้ครับได้เดี๋ยวพี่ลองไปดูนะฮะก็สนใจอยู่นะน่าสนใจนะพี่ก็ชอบเกมแนว puzzle อะไรพวกนี้นะแต่เกมจีบสาวพี่ไม่เคยเล่นเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปลองศึกษาดูนะครับอ่ะต่อไปถ้าพี่โดนผึ้งต่อยพี่จะทำยังไงครับถ้าพี่โดนผึ้งต่อยพี่ก็จะต่อยคืนครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นี่ผึ้งแบบผึ้งจริงๆป่ะถ้าผึ้งจริงๆก็ไปหาหมอครับถ้าเกิดไม่หนักมากก็อาจจะทายานะครับแล้วก็เอา เหล็กในที่มันฝังอยู่ออกก่อนนะฮะเราค่อยทายานะครับเฮียเกิดกี่โมงเกิดวันที่เท่าไหร่อันนี้คำถามจากน้องไอซ์แน่เลยเรียกพี่ว่าเฮียนะก็เฮียเกิดวันที่23ครับผมสิงหาคมนะเวลาประมาณช่วงบ่ายครับแต่พี่จำไม่ค่อยได้ว่าบ่าย 1หรือบ่าย 2แฮะคำถามอีกคำถามหนึ่งคำถามต่อไปนะฮะคำถามยอดนิยมนะพี่พลมีแฟนหรือยังครับพี่บอกเลยฮะพี่ยังไม่มีแฟนนะครับพี่พลชอบ mod ไหนใน Fridaynightfunkin มากที่สุดหรอครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เยอะมากๆใน line list ของ Q&A นะฮะพี่ชอบ mod ไหนที่สุดใช่ไหม เอ๊ะเลือกยากจังเลยเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะที่พี่ชอบมากๆเลยนะน่าจะเป็นกาเซโอครับ กาเซโอเนี่ยพี่มองว่าเขา มีอะไรที่เขาดูทำได้ดีมากๆ เช่น ในเรื่องของเพลง ในเรื่องของเนื้อเรื่อง ในเรื่องของการสื่อสารที่เขาสื่อออกมา คำถามนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ถามมาแล้วพี่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะ ถามว่าพี่พลเป็นเกย์ไหม พี่ไม่ได้เป็นนะครับ พี่เป็นชายแท้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับ ต่อไปนะฮะ พี่ชอบกินอะไรครับ พี่ชอบกินอะไรใช่ไหม พี่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นที่สุดครับผมคำถามต่อไปนะ พี่เคยคิดอยากจะลองเล่นเกมอื่นดูบ้างไหมครับ แน่นอนครับ อย่างที่บอกนะฮะ พี่มีเกมอื่นแน่ๆครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่ว่าก็กำลังหาเวลาที่เหมาะสมมากขึ้นนะฮะ ก็ต้องขอกำลังใจจากน้องๆด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นคลิป Fridaynightfunkin ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันกำลังทำแบบต่อเนื่องแล้วมันกำลังเข้าที่ละ ทีเนี้ยถ้าเกิดเริ่มเกมใหม่พี่ขอหาจังหวะนิดนึงว่าจะเริ่มแบบไปเล่นเกมอะไรดีนะคำถามต่อไปนะฮะ พี่เคยล้มเหลวหรือเคยท้อในการทำคลิปไหมครับ มันไม่แปลกนะฮะที่เราจะรู้สึกท้อหรือรู้สึกเคยล้มเหลวกับบางสิ่งบางอย่างที่เราทำในชีวิตนะครับ แต่พี่อยากให้เรามองว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็เราได้ ท้าทายตัวเองมากกว่านะ มากกว่ามองว่าแบบโอ๊ยทำไมทำไปแล้วมันไม่มีคนดูทำไมทำไปแล้วมันยัง ไม่ใช่ ทีเนี้ยให้มองย้อนกลับมานะฮะสำหรับคนที่ทำคลิปทุกคนนะครับ หรือแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะฮะ อยากให้เราทำไปก่อนครับ แล้วก็ให้เราลองเรียนรู้ จากช่องอื่นๆด้วย แล้วก็เรียนรู้จากคลิปของตัวเองด้วยว่าเฮ้ย เราคลิปของเราเนี่ยมอบสิ่งดีๆอะไรให้กับคนอื่นหรือยัง ทำไม คนที่เราอยากให้เขามาดูคลิปเราอะทำไมเขาถึงต้องมาดูคลิปเรา ให้เราตีโจทย์พวกนี้ให้แตกก่อนนะฮะ หลายๆคนชอบมาถามพี่นะครับว่าพี่ครับแบบทำไมคนไม่ดูคลิปผมเลยทำไมผมทำช่องไปก็ไม่มีคนมาติดตามเลย จริงๆมันก็ไม่ผิดนะฮะที่เราจะไปคิดถึงจุดนั้น แต่ว่าอยากให้เราโฟกัสในอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เรามามองก่อนว่าเรามอบอะไรให้กับคนดูคลิปก่อนครับ พอเราคิดว่าเราจะมอบอะไรให้กับคนดูคลิปเนี่ย การทำคลิปของเรามันจะง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตอนที่พี่เริ่มทำ Fridaynightfunkin พี่ก็คิดก่อนเลยว่า พี่อยากให้คนดูเขาสนุกไปกับเราอะ พี่อยากให้ คนดูเขามาฟังเพลงแล้วเขามีความสุขไปกับเรา พี่ก็ เลยเริ่มทำเลย แล้วก็ทำการตัดต่อ พี่บอกเลยนะฮะว่าคลิปแรกๆเนี่ยพี่ตัดต่อเหนื่อยมากหนักมากแล้วก็ยากมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยทำเนาะ เราไม่ได้ประกอบอาชีพเรื่องยูทูบเบอร์มาก่อนนะ คลิปแรกๆเนี่ยเราเหนื่อยกับมันมากๆนะฮะ แต่ในความเหนื่อยกับมันเนี่ยเราก็มีความสุขไปกับมันนะ คือพี่คิดแค่ว่าอยากจะ ให้คนดูเขาสนุกไปกับเราอะ ทำแล้วแก้ทำแล้วแก้ทำแล้วแก้กว่าจะลงคลิปแรกได้พี่ใช้เวลาสักพักเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เพิ่งเริ่มทำช่องนะฮะ อีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามมากันเยอะมากๆเลยก็คือพี่ชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอครับ เรื่องนิสัยพี่ชอบผู้หญิงที่รู้จักกาลเทศะเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แล้วก็คุยสนุกมีความเป็นตัวของตัวเอง น่ารักสุภาพอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญพี่ชอบผู้หญิงที่มีความสะอาดครับเพราะพี่เป็นคนที่สะอาดเหมือนกัน ทำไมถึงมาทำ YouTube งั้นพี่ขอตอบรวมกับคำถามอีกคำถามเลยแล้วกันว่าพี่ได้แรงบันดาลใจจากใคร เราก็ชื่นชอบใครในการทำ YouTube อะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ชื่นชอบพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เขาเป็นคนที่พากย์สนุกแล้วก็มีเสียงที่น่าฟังนะพี่ชอบมากๆเลยแล้วก็พี่ดูเขามานานมากๆแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาที่เราดูเขามาตลอดเนี่ยเราไม่มีเวลาในการทำ YouTube ใช่ไหมเพราะพี่ก็มีธุรกิจส่วนตัวที่บ้านก็มีทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้วก็ตอนนี้ก็พี่ก็มีเปิดร้านชานมอีกตอนนั้นโอ้โหตอนที่ผ่านมาก่อนที่พี่จะเริ่มทำช่อง YouTube พี่มีโปรเจกต์เยอะมากมันก็เลยไปโฟกัสในการทำโปรเจกต์เหล่านั้นแต่โปรเจกต์ตอนนี้พี่ก็เริ่มลดลงแล้วแล้วก็เรามองว่าเหมือนเราอยากจะทำช่องมานานแล้วนะเราเองก็ชอบเล่นเกมแล้วแบบชอบไปนั่งเล่นเกมกับเพื่อนบางทีชอบนั่งเล่นเกมคนเดียวเป็นเกมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่อยู่จังหวัดอะไรนะครับพี่อยู่นนทบุรีครับขอบกรุงเทพครับผม Fridaynightfunkin อะไรยากที่สุดสำหรับพี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดนิยมเลยนะตอนนี้น่าจะเป็นมิกุนะครับแล้วอีก mod หนึ่งที่พี่เพิ่งเล่นไปคือ mod บ๊อบครับ mod บ๊อบนี่มันไม่เชิงยากที่สุดนะมันเชิงกวนที่สุดละ <laughs> ไปต่อคำถามต่อไปนะครับถ้าถามว่าพี่ชอบเพลงอะไรมากที่สุดใน Fridaynightfunkin พี่ชอบเพลงของมิกุแล้วก็เพลงของ FL จังนะฮะพี่เกลียดสัตว์อะไรมากที่สุด <laughs> พี่เกลียดแมงมุมตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะตัวเล็กๆพี่จะไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่แต่พี่เกลียดแมงมุมตัวใหญ่มากละเฮ้ยขนลุกแค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ย เล่น mod Fish Stop 3D เดี๋ยวไม่เอาข้ามไปก่อนนะฮะอันนี้ไม่เล่น <laughs> เดี๋ยวบิน อันนี้คำถามใหญ่นะเนี่ยคำถามต่อไปน้องเขาบอกว่าทำยังไงถึงจะเลิกพูดคำหยาบได้ครับผมมีปัญหาเรื่องพูดคำหยาบครับ แล้วก็อยากจะทำช่องชื่อ Extra Zero X ถ้าได้คอมนะฮะขอคำแนะนำใช่ไหม อันดับหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวพี่พูดเรื่องเล็กก่อนละกันเรื่องช่องชื่อใช่ไหมฮะทีนี้ชื่อช่องให้พี่แนะนำนะครับพยายามคิดชื่อที่ไม่เกิน3คำครับเพราะว่าชื่อช่องที่ยาวไปจะทำให้จดจำยากนะครับลองไปดูช่องที่เขาดังๆนะฮะส่วนใหญ่เขาจะคิดไม่เกิน 3-4 คำนะ4คำเนี่ยเยอะที่สุดละในการพูดนะฮะออกเสียงนะลองดูนะครับถือว่าเป็นเคล็ดในการตั้งชื่อช่องนะฮะจะทำให้คนจดจำเราได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พยายามตั้งชื่อช่องที่สื่ออะไรถึงความเป็นตัวเรามากที่สุดนะฮะแล้วก็มีต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีคำถามด้วยว่าทำไมพี่ถึงตั้งชื่อช่องว่า AlmondBON เดี๋ยวพี่ไปตอบตรงจุดนั้นแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่น้องถามมานะฮะก็คือทำยังไงถึงจะเลิกพูดคำหยาบได้ใช่ไหมเหมือนพี่มีพิมพ์บอกไปแล้วนะแต่เดี๋ยวพี่จะพูดออกคลิปนี้ด้วยละกันก็คือการพูดคำหยาบนี้ต้องดูก่อนนะฮะว่าน้องชินกับการพูดคำหยาบเป็นเพราะอะไรฮะทีนี้เราต้องดูว่าคำหยาบเนี่ยมันมีหลายระดับด้วยนะฮะระดับที่เราพูดกับเพื่อนสนิทของเราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นคำหยาบที่สามารถใช้กันได้นะครับยิ่งสนิทก็ยิ่งหยาบกันได้แต่ว่าไม่ใช่หยาบกันจนทะเลาะกันนะฮะอันนั้นก็จะไม่ดีนะแต่ว่าพอความเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยเราจะรู้ว่า คำหยาบที่เราใช้กันเนี่ยมันจะอยู่ในระดับไหนนะถามว่าจะฝึกยังไงทำให้เลิกพูดคำหยาบได้ใช่ไหมครับพี่มองว่าเราต้องลองมามองในโลกแห่งความเป็นจริงก่อนนะฮะคำหยาบเนี่ยเราไม่ได้สามารถใช้ได้กับทุกคนนะครับแล้วก็ทุกสถานการณ์นะฮะอยากให้น้องลองมองว่าสมมุติพอเราไปคุยกับผู้ใหญ่ไปคุยกับคนที่เราเคารพนับถือไปคุยกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยน้องจะใช้คำหยาบหรือเปล่าน้องก็คงไม่ใช้คำหยาบใช่ไหมฮะมันก็จะดูไม่น่ารักหรือว่าจะโดนเป็นที่รังเกียจของสังคมใช่ไหมแน่นอนครับมันไม่มีใคร ชอบคนที่แบบอยู่ดีๆเดินมาแล้วพูดคำหยาบใส่หรอกน้องเองก็ไม่ชอบถูกไหมฮะทีนี้เราต้องมองถึงจุดนั้นก่อนนะครับแล้วก็ น้องก็บอกออกมาใช่ไหมครับว่าที่ผมพูดคำหยาบเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมโดนเพื่อนล้อจนผมต้องด่ากลับไปพอด่ากลับไปก็โดนคุณครูมาว่าโดนคุณครูมาตำหนิสุดท้ายเหมือนน้องกลายเป็นคนผิดใช่ไหมทีนี้พี่ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องการโดนล้อการโดน Bully หรือการอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะเหมือนอย่างที่พี่ได้เขียนตอบน้องไปแล้วนะก็คือมันมีวิธีการจัดการกับคนพวกนี้อยู่นะครับเราอย่าไป ตอแยกับคนพวกนี้ครับให้เรามองว่าเราอยู่สูงกว่าคนพวกนี้นะฮะอย่าไปอยู่ระดับเดียวกับเขาครับถ้าเกิดเราไปด่าเขาเราไปรู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดมันหมายความว่าเราอยู่ระดับเดียวกับเขานะฮะทีนี้วิธีเดียวเลยครับให้เราสงสารเขาอย่างเดียวครับคนพวกนี้เป็นคนมีปมนะฮะเป็นคนที่เหมือนมีปัญหาในด้านไหนสักด้านหนึ่ง ให้เราสงสารเขาให้มากๆครับแล้วเราจะมองเขาเปลี่ยนไปฮะ อย่างที่พี่จัดการกับคนเหล่านี้นะครับพี่ก็จะ บอกเขาครับว่าถ้าเกิดนายล้อเราแล้วมันมีความสุขถ้าเกิดนายล้อเราแล้วมันสนุกเราก็ยอมให้นายล้อนะถ้าเกิดมันเป็นความสุขของนายอ่ะ ล้อไปเลยแต่ก็ เราไม่เจ็บนะแต่ถ้าเกิดนายมีความสุขนายก็ล้อต่อไปแล้วกันอะไรประมาณนั้นแล้วเราก็เดินออกมาครับเราอย่าไปอยู่ในสังคมแบบนี้ฮะเราอย่าไปยุ่งกับคนแบบแล้วก็อย่าไปเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้ครับเขาไม่สามารถทำให้เราเจริญขึ้นได้นะอย่างที่พี่บอกครับเราอยู่สูงกว่าคนพวกนี้นะฮะออกมานะครับพี่ก็ขออวยพรให้น้องออกมาจากโลกอย่างนั้นได้นะครับ พี่ชอบคลิปไหนที่สุดของพี่ใช่ไหมครับพี่ชอบคลิปแช็กกี้กับคลิปมิกุครับ <laughs> เนื่องจากแช็กกี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่พี่ชื่นชอบนะฮะจากเรื่องสกูบี้ดูนะพี่เลยชอบที่สุดละครับ ต่อไปทำไมเสียงพี่หล่อจังครับ เสียงพี่หล่อเหรอ <laughs> จะตอบยังไงดีเอาเป็นว่าพี่ขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับคำชมนะฮะต่อไปเลยนะฮะ เจเจจะลดน้ำหนักไหมนะครับอันนี้ต้องลองไปถามเจเจดูฮะคนที่ถามถึงเจเจนี่แสดงว่าติดตามช่องนี้มานานมากๆเลยนะตั้งแต่ช่องพี่หลักร้อยเลยนะ คำถามต่อไปนะฮะคิดว่าช่องพี่จะเติบโตได้เร็วขนาดนี้ไหมถ้าเกิดไม่มีเกม Friday Night Funkin' นะครับต้องบอกแนวคิดในการทำช่องของพี่ก่อนนะครับก็คือพี่มองว่าถ้าเกิดเราตั้งใจจริงแล้วก็เราย้อนกลับไปในจุดที่บอกว่า เคยท้อไหมกับการทำคลิปเคยล้มเหลวไหมกับการทำคลิปอย่างที่พี่บอกก็คือพี่จะเริ่มต้นในการทำคลิปโดยที่มองว่าพี่จะ มอบอะไรให้กับใคร ทีเนี้ยพอพี่มองว่ามอบอะไรให้กับใครปุ๊บมันไม่จำเป็นแล้วครับว่าเราจะต้องเล่นเฉพาะเกม Friday Night Funkin' นะเราสามารถเล่นเกมอื่นๆได้ในลักษณะเดียวกันที่เราสามารถจะไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้ได้นะฮะลุยต่อนะ พี่เคยทำอะไรแล้วภูมิใจไหมครับหลายๆอย่างนะครับที่ทำแล้วภูมิใจยกตัวอย่างเช่นการทำงานสำเร็จ แล้วหรือว่าการสอบเลขได้ที่1ของห้องอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าการที่พี่เปิดร้านชานมไข่มุกแล้วลูกค้าแถวๆนั้นเขาเข้ามาชมกันนะฮะว่าอร่อยที่สุดในซอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราภูมิใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ภาคภูมิใจนะครับก็คือน้องๆทุกคนน่ารักมากๆเลยครับน้องๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายพี่ทุกคนมีความสุภาพแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็น่ารักทุกคนเลยพี่ถือว่าพี่ภาคภูมิใจในการที่มีน้องๆเข้ามาอยู่ในชีวิตพี่นะครับขอบคุณมากเลยครับ คำถามต่อไปนะฮะร้านชานมพี่ตั้งอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะร้านชานมของพี่ตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย3นะครับ ลองดูนะฮะถ้าเกิดสนใจที่จะไปก็ search Google ได้เลยนะครับ ชื่อว่าอาวชาจรัญซอย3นะครับ น้องคนนี้บอกว่า พี่คิดว่า mod ไหนยากที่สุดอันนั้นพี่ตอบไปแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวพี่อ่านตอนท้ายแล้วกันน้องเขาบอกว่าดีใจด้วยกับ sub 10,000 sub นะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับน้องน่ารักมากเลยครับพี่ขอบคุณน้องมากๆเลยนะฮะน้องเช่นกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพมากๆนะฮะแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับมาเราอยู่ไปด้วยกันเนาะ ไป แล้วน้องตอบมาต่อว่าพี่เป็นใครครับผม พี่เป็นใครเหรอเรียกว่าพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่งละกันที่ถ้าเกิดน้องมีปัญหาอะไรยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> อ่ะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเอาเป็นว่าน้องมีปัญหาอะไรถ้าเกิดเหงาหรือถ้าเกิดอยากจะปรึกษาอะไรก็ทักทายพี่มาได้นะครับคิดว่าพี่เป็นพี่ชายที่ชอบเล่นเกมคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ มาลุยต่อพี่จะเล่น Free Fire ไหม Free Fire นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น้องๆก็ถามมาเยอะมากๆนะฮะถามว่าพี่จะเล่นไหมเดี๋ยวดูก่อนนะฮะดูก่อนว่า พี่จะมีโอกาสได้เล่นไหมนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีเกมใน list ให้เลือกเยอะพอสมควรเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันนะก็ไม่แน่นะครับมีโอกาสที่จะได้เล่นอยู่นะฮะ ถ้าเลือกวัคซีนได้พี่จะฉีดของอะไรเดี๋ยวไม่เอาเรื่องนี้ดิน่ากลัวจริงๆเอาเป็นว่า พี่ไม่เลือกแล้วกันเพราะว่าจะอะไรมาก็ตามแต่นะฮะพี่ก็ฉีดหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ความสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยของเราแล้วก็ครอบครัวของเราที่สุดถูกต้องไหมฮะ เอาเป็นว่าอะไรมาแล้วก็ถ้าเกิดมันมีประสิทธิภาพก็ยอมฉีดหมดนะฮะแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องผลข้างเคียงพี่มองว่าไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรมันก็จะมีผลข้างเคียงหมดนะฮะซึ่งการที่เขาออกมาขายทั่วโลกขนาดนั้นแล้วผลข้างเคียงแน่นอนครับว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน้อยแล้วนะ อย่างที่พี่หาข้อมูลมาเห็นเขาบอกประมาณว่าผลข้างเคียงของไอตัวซีโนแวคที่พี่ฉีดไปเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 0.00 โหเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็คือน้อยมากๆนะ ก็เหมือนประมาณ1ในแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปต่อนะครับ พี่สูงเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ พี่สูง 180 ครับ แล้วก็น้ำหนัก 78 นะครับ เบื่อ Friday Night Funkin' ไหมครับ ไม่เบื่อนะฮะ พี่เป็นหนึ่งในคนที่ชอบเกมแนว rhythm เกมแนวเพลงอยู่แล้ว ก็เลยไม่เคยเบื่อกับมันเลยนะ พี่เล่น Friday Night Funkin' วันแรก ครั้งแรกวันไหนใช่ไหมครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปแรกที่พี่อัดเลยฮะ คลิปแรกของ Friday Night Funkin' เลยลองไปดูใน playlist ของพี่นะฮะ แล้วก็ลบจากอันนั้นไปสัก 5 วันครับ พี่ใช้เวลาตอนแรกๆประมาณ 5 วันฮะ พี่ครับถ้าถึงกี่ sub พี่จะเล่นแบบเปิดหน้าครับ จริงๆ พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปิดหน้านะฮะ พี่เปิดหน้าได้นะ ก็คิดว่ามันแล้วแต่วันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นเกมอะไรแล้วก็จะไลฟ์วันไหนนะฮะ เดี๋ยวจะไลฟ์แบบเปิดหน้าไปเล่นเกมไปนะ พี่ React Madness Combat ได้ไหมครับ ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำนะ พี่รัก FC ไหมครับ แล้วพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ พี่รัก FC ไหมแน่นอนนะฮะ พี่รักน้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะฮะ ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะฮะ แล้วก็พี่จะรัก FC ที่ทำตัวน่ารักเป็นพิเศษนะฮะ ส่วน FC ที่ทำตัว toxic มาพี่ก็จับแบนไปหมดแล้วฮะเพราะว่าพี่อยากสร้างสังคมดีๆ อยู่ในช่องนี้นะฮะ ส่วนใครที่แบบเม้นพูดจาหยาบคายหรือว่าเม้น toxic มากๆนี่แรกๆพี่ก็จะทำการ remove ไปก่อนครับ แบบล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 บออกไปก่อน แต่ถ้าเกิดมาครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 พี่จะทำการแบนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับคำถามต่อไปนะฮะพี่ชอบเล่นเกมแนวอะไรใช่ไหมครับ แนว RPG แล้วกันครับ Action RPG นะน่าจะชอบมากที่สุดแล้ว แล้วก็แนวเนื้อเรื่องแนวลึกลับลึกลับหน่อยให้มันดูน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปนะฮะ อยากให้พี่เล่าถึงประสบการณ์การเจอคนดูคนติดตามที่มีลักษณะ toxic ใช่ไหมฮะ การจัดการว่าพี่พลตอบโต้ยังไง และพี่พลคิดว่าเราแก้ไขปัญหาคนที่ toxic แบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ การ toxic ในโลกออนไลน์มันมีอยู่ทั่วไปนะฮะ พี่มองว่าการที่จะไปควบคุมคนเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้นะฮะ เนื่องจากบุคคลเหล่านี้เขาเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจ แล้วก็มีปัญหาทางด้านความคิดนิดหน่อย ทีเนี้ยพอพี่เจอคนเหล่านี้นะครับ อันดับแรกเลยที่พี่จัดการก็เหมือนกับที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือพี่จะทำการ remove สิ่งเหล่านั้นออกไปก่อนก็คือลบออกไปครับ แล้วเราไม่ได้ใส่ใจมากเพราะอย่างที่พี่บอกคือพี่ออกแนวสงสารคนพวกนี้มากกว่านะเขาเป็นคนที่น่าสงสารนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพี่เจอที่แบบเขา toxic แบบโอ้โหพูดจาหยาบคายเลยแบบพยายามจะด่าพยายามจะว่าเราให้เรารู้สึกเสียใจอะไรเงี้ย พี่ก็จะทำการแบนทิ้งเลยคืออย่างที่พี่บอกครับ วิธีการจัดการกับคนเหล่านี้ที่ดีที่สุดคือออกมาจากสิ่งเหล่านั้นฮะเพราะว่าคนแบบนั้นมันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะฮะ มีแต่ทำให้สังคมแล้วก็ทำให้เราแย่ลงนะฮะ พอพี่เจอคนแบบนั้นพี่จะรีบเอาออกไปจากช่องเลยครับ เพราะว่า สังคมแบบนี้มันจะได้ไม่อยู่ในช่องพี่ไงครับคำถามต่อไปนะฮะ ก่อนว่าทำ YouTube พี่ทำงานอะไรเหรอครับ ตอนนี้พี่ยังทำอยู่นะฮะทำทั้ง YouTube แล้วก็ทำทั้งงานก่อนๆที่พี่เคยทำเลยครับ งานที่พี่ทำนะฮะก็จะมีในเรื่องของการรับทำเว็บไซต์ การรับทำ digital marketing ตอนนี้พี่ก็เปิดร้านอยู่นะฮะ เป็นร้านชานมไข่มุกนะครับ ชื่อเอาชาอยู่ที่จรัญซอย 3 ที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้นะคำถามต่อไปนะครับ ในเรื่องอนิเมะใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเป็นพูดถึงอนิเมะเนี่ย พี่จะตอนนี้ชอบเรื่องAttack on Titan One Piece แล้วก็ Overlord ที่สุดละครับซาซาเกโย <laughs> พี่รู้จักเกม Ink Sand Fight V 0.41 ไหมหรอ ไม่รู้จักเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูนะ น้องบอกว่าสนุกมากๆใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวไปดูนะฮะ คำถามต่อไปนะครับ พี่เล่น Friday Night Funkin' ในมือถือที่ผมทำได้ไหมครับ เอ้ยได้ครับ ส่งมาได้นะ ติดต่อมาได้นะฮะ เมื่อไหร่พี่จะเล่นเกมโทโฮนะฮะ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อ้อหรอ ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปดูนะ ขอบคุณมากนะครับ นิ้วพี่เข้าโรงพยาบาลหรือยังครับ กับการเล่น Friday Night Funkin' ไม่ครับ ไม่เข้าครับแค่เกือบเกือบครับ <laughs> ส่วนใหญ่พี่ก็จะนั่งนวดนิ้วอยู่ตรงนี้เนี่ย พี่เล่นเสร็จปุ๊บพี่จะนั่งดึงนิ้วอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็ต่อไปคำถามต่อไปนะครับพี่จะ stream ไหมครับ น่าจะมีโอกาสได้ stream อยู่นะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนนะ เอาให้ทุกอย่างมาเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะ ตอนเด็กพี่พลเล่นเกมอะไรบ้างครับ โอ้โห ถ้าให้ list มันเยอะเกินครับน้องพี่เล่นเกมเยอะมากคำถามต่อไปนะครับ น้องเขาบอกลืมผมไปแล้วละสิ ไม่ลืมมึงใครจะไปลืมอ่ะพี่จำน้องได้แทบทุกคนนะครับ ถึงแม้หลังๆ คนจะทักพี่มาเยอะก็ตาม แต่ยังไงพี่ก็จำน้องๆได้ทุกคนนะฮะ คำถาม <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ซื้อเหรียญคริปโตอะไรดีครับ ไอเหรียญคริปโตเนี่ยพี่ไม่กล้าซื้อครับบอกก่อนเลยละกัน <laughs> โหมันขึ้นลงอย่างรถไฟเหาะนะน่ากลัวจริงๆ พี่พลชอบทำอะไรตอนอยู่คนเดียวใช่ไหมฮะ พี่ชอบดู Netflix ครับ แล้วก็ชอบอ่านนิยายนะฮะ แล้วนิยายถ้าเกิดนิยายที่พี่ชอบอ่านจะเป็นแนวแฟนตาซีนะฮะ เวลาเล่นเกม Friday Night Funkin' จัดการเวลายังไงครับ ว่างแล้วหาเล่นหรอครับ หรือยังไงครับ ปกติถ้าเกิดพี่อัดคลิป Friday Night Funkin' พี่จะอัดช่วงประมาณบ่าย3ถึงประมาณ3ทุ่มครับ แล้วก็พี่จะใช้เวลานั่งตัดคลิปเนี่ยประมาณช่วง3ทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งตีสองครับประมาณนั้นนะคำถามต่อไปนะฮะพี่เล่น mod ไหนแล้วปวดมือที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น mod บ๊อบนะฮะเพราะพี่ล่อไปหลายรอบเลยครับ แล้วก็คำถามรองสุดท้ายนะฮะพี่เคยกินเฉาก๊วยชากังลาวไหมพี่เคยกินนะครับ ชอบมากด้วย น้องแฮว่ะอ่ะคำถามสุดท้ายของคลิปนี้นะครับทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่า AlmondBON ใช่ไหมครับ เอาจริงๆก่อนที่พี่จะมาตั้งชื่อช่อง AlmondBON เนี่ยพี่เคยตั้งชื่อมาหลากหลายแล้วนะฮะ แล้วแบบมันพอเราพูดแล้วมันไม่คล่องปาก พี่ก็แบบพูดชื่อนี้ยังไม่ค่อยคล่องยังไม่ค่อยโดนเฮ้เรายังไม่มีความสุขกับชื่อนี้เฮ้อ่ะพี่ก็เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ เพื่อนๆในโรงเรียนพี่มีบางคนเขาจะเรียกพี่ว่าพี่อัลมอนด์แบบเฮ้ยอัลมอนด์เฮ้ยอัลมอนด์อัลมอนด์นายอย่างนั้นอัลมอนด์นายอย่างนี้ แล้วเราก็รู้สึกมันก็น่ารักดีนะ เพราะว่าจริงๆ พี่ชื่อเล่นชื่อบอลนะฮะ แล้วทีเนี้ยพอมันเอามาผสมกับอัลมอนด์บอลพี่รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่มันก็จำง่าย มันพูดไม่ยากพอเอามารวมกับชื่อพี่อีกก็คือเป็นพี่พล AlmondBON ใช่ไหมฮะ พี่ก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อนี้เลยครับ AlmondBON ที่แบบเข้าถึงคนได้ง่ายนะฮะแล้วก็ติดหูได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อช่องแบบนี้ครับ AlmondBON AlmondBON พี่มองว่าเอ้ยเราพูดแล้วมันก็คล่องปากดีนะมันพูดแล้วมันไม่ติดขัดดีนะยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON ครับอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่ฝึกพูดอยู่สักพักนะแล้วก็ตัดสินใจเอาชื่อแบบนี้แหละ ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับพี่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะแล้วก็ทุกความห่วงใยจากน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะมีเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะฮะที่ก็มาให้กำลังใจกันสม่ำเสมออันนั้นก็ขอบคุณด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็ให้คำแนะนำพี่ได้ตลอดนะครับยินดีรับคำแนะนำทุกคำแนะนำครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะที่ทำให้ช่องนี้เป็นอีกหนึ่งช่องที่มีสังคมดีๆนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับอ้อใช่เดี๋ยวพี่จะอวดเสื้อที่พี่แจกด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะมีเพลงส่งท้ายนะฮะเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพเสื้อที่พี่แจกให้กับน้องๆตอนที่ฉลองครบ 2,000 ซับนะครับถ้าชอบแบบไหนก็มาโหวตกันนะฮะมาดูกันเล่นๆเนาะว่าพี่ทำเสื้อแล้วมันเอ้ยน่าใส่ไหมเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับอยู่กันไปยาวๆนานๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงนะฮะ แล้วเจอกันนะครับทุกคน Peace